อันดับแรกกดค้นหาดาวน์โหลดคำว่า Roblox นะครับ ทั้ง Google Play Store แล้วก็ Apple Store นะครับผม รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยครับ กดติดตั้งแล้วก็รอติดตั้งนะครับ สักครู่หนึ่งนะ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่หน้าเกมนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนใช้งานครั้งแรกก่อนเนาะ ใครที่ยังไม่มีบัญชีก็สามารถกดสมัครได้นะครับ ใส่วันที่วันเราเกิดแล้วก็ชื่อเรานะฮะ รหัสผ่านเพศให้เรียบร้อยนะครับ หน้าแรกก็จะประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ตัวล่างขวาสุดนะครับ จุด 3 จุดข้างล่างเนาะ ไปที่กลุ่มนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กดคำค้นหา search กลุ่มเกมนะครับผมว่า Good Juju นะฮะ ต้องตัวติดกันนะ ห้ามตัวห่างกันนะครับ ไม่งั้นจะค้นไม่หาไม่เจอนะครับ
ไม่มีบอร์ดทำยังไงล่ะ
เจอแล้วอันแรกกดไปที่อันแรกเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ มองหารูปโลโก้ที่เป็นตัวละครเกมนะครับผม แล้วก็กดไปเลยครับ เข้าร่วมกลุ่มเลย
ต้องทำยังไงล่ะ
เห็นไหมมีคนเข้าร่วมหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ กด play รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ มันก็จะเข้าสู่หน้าเกมที่เหมือนตัวละครในตัวหนังซีรีส์ใน Netflix มากๆนะครับผม นี่เห็นไหมวิ่งวิ่งเข้าเข้าออกออกมันจะ control ยากนิดนึงนะครับบนมือถืออ่ะ ทีนี้เราก็เริ่มวิ่งเข้าไปจุดเริ่มต้นสตาร์ทเกมนะฮะ
ต้องทำยังไงล่ะ
เกมมันก็จะพาเรามาโผล่ที่สนามเรียบร้อยนะครับ อุ้ยน่ากลัวเห็นไหมเริ่มเล่นแล้ว เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวสตาร์ทนะฮะก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะ โอ้โห มีประสบการณ์คล้ายกับในซีรีส์เลยนะครับผม ไปหาเล่นกันดูได้นะครับ
Oh my god. Oh my god.